ในเวลากินข้าวแล้วเด้อเนาะ นี่คือเนื้องูเด้อทุกคน โอ้
มันตัวหอก
ส่วนนี้แมกกะลอเด้อ
โอ้
โอ้ ตัวฟันเด้อ ได้อีกแล้วทุกคน โอ้คนใหญ่เลย
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อกินข้าวปลา ลองลองกินเบิ่งแซ่บบ่แซ่บ เอาแซ่บหลายสุดยอด พี่น้อง
นี่นะแม่ ชิวแมวหลับตัวไม่ชิว
แล้วมันเด็กผู้ยามตัว
โอ้สุดยอดไปเลยเด้อเนื้อฟานเด้อตัวนี้ ก็จะมีตรงนี้แล้วก็ กระรอกก็มีคือกันเนาะ
อาซิจังเดี๋ยวกดด้วย
โอ้ เรียบร้อย
นี่ น้องกลับประมาณนี้เด้อทุกคน
งานเล่นภาษาโมถือเลย
ชีวิตปลาของเรา ถ้าหากว่ามีโฟมมาถือว่า <laughs> บอลล่อเลย
สบายแหละคืนนี้นะ หลับสนิทเลย
สบายดีสบายดีหมดทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้เฮากลับมาป่าอีแล้วเด้อเนาะหายไป สองสามมื้อเพราะว่าอยู่บางแก้วน่ะนี่บุญเสานูเนาะก็เลยว่าบ่ได้ไปไสทุกคน มื้อนี้เฮากลับมาป่าอีแล้วเด้อ ไปป่าคันนี้เฮาไปกันประมาณห้าคนเด้อเนาะ โอเคเฮาเป็นลุงบาได้ไม่หยันแดสลับไปคันนี้เนาะ ตอนนี้เฮา กินสิไปทันนี้เด้อทุกคน จูไอเขาน่ะไปก่อนแล้วเนาะ น่าจะแมงงูสิงเนาะ เดี๋ยวเราลองไปจับเบิร์นเดอร์ว่าเป็นยังไงเนาะ โอ้มันขยัดแล้วทุกคน นี่ มันบ่เห็นยันเลย หัวมันเข้าไปพุ่นแล้วเนาะน่าจะยาวประมาณเมตรสองเมตรนี่แหละเนาะ บ่ โอ้ถือว่ายาวเลย เขาจะลงไปตามแม่น้ำตัวนี้ไปเด้อเนาะ
ที่จัง
ก็คือดื้อ
ที่น้ำน้ำข้าจะได้นะฮะ
ยัง
โอเคตอนนี้เราก็มาฮอดบอนนี่ละเด้อเนาะบอนที่เราจะพัดเนาะ นี่ เราจะพัดบอนนี่เด้อทุกคน นี่นี่คือกระรอกบินเด้อทุกคน มันก็ได้เนาะ นี่เป็นแบบนี้ หากินตอนกลางคืนเด้อเนาะกระรอกแบบนี้นะ เป็นกระรอกบินเด้อ เราสิเตงงูสิงตัวนี้กินเด้อทุกคน เมื่อกี้จัดได้เนาะต่อมา คืองูแบบนี้กินได้อยู่เนาะ เขาสิคั่วกินเลยเด้อเนาะกระรอกแบบนี้นะ แล้วก็นี้ตัวนี้แม่กระรอกบินแล้วก็งูสิงของเฮา คือแก้วกัดจะปล่อยงูสิงตัวนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่า จุ้ยเขาว่า บ่ได้กินเนื้องูโดนแล้วก็เลยว่าจะมากินแบบนี้เลยเด้อทุกคน ใครที่บ่มักกัดต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ วิถีชีวิตของเฮาต้องหากินในป่าแบบนี้เลยทุกคน ไฟของเฮาก็ขึ้น
โอ้มันไปส่งจะนำเที่ยวมันก็แน่
Để để
อืม โอ้ยเจ๋อ ใช่ใช่จะไปแล้ว
Yeah.
这是这个这个。就木古我们不连嘛，连的不呢。
Alo mo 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 mo. Cái thì đó hả?
嗯，这是
Cái này
这个节目不错呢，一些。
mo cái hẳn. Cái chỗ này cô gì? Mo thì cái tập hoa hả?
哦，这样哈，
Nó bút bút mà mo.
那个，
Cô. Alo. Ừ.
对，
Ừ. 那有很多哈东西，没么到了。
我
这是
阿拉在这哈，
人了。你要弄那什么呢？
阿罗，嗯，
佢什么什么家的嘞？
哦，
阿罗说，
你讲家里干什么？
我阿罗阿罗阿罗么阿么对家那个嘞，佢家头什么家头那个，家头那个家。
嗯，嗯，这样。
来呀。
哎呀妈，那我们就没那么厚了。
ในเวลากินข้าวแล้วเด้อเนาะ นี่คือเนื้องูเด้อทุกคน โอ้
มันตัวหอก
ส่วนนี้แมกกะลอเด้อ
โอ้ อืม
เราสิกินท่าเด้ออีสองคนยังบ่ได้กลับมาเทื่อเนาะ
อืม
ถ้าบ่ไหวแล้วไปกินข้าวแฮนก็เลยว่า สามคนเฮากินท่าเลยเนาะ
ยังไง
นี่คือเหล้าเด้อทุกคน
เอ้ยกินเหล้า
นี่เอาเหล้ามาแดเนาะ
บ้าแซ่บแท้ อ่า เจ็บเดี๋ยว
ก็ใครอ่ะ
เจ็บเดี๋ยว นี่หมา อ่านั่นตัว
เด้อ
เดี๋ยวถึงตัวตัวจัง น่ะ
โอ้ โอ้แม่มัน โอ้
อืม โอ้ย ไม่ดี ได้อยู่
คือตอนนี้เขาสิไปเบิ่นไอ้สองคนว่าให้มาหาเนาะว่าเขาเจ้าได้เมียเนาะทุกคน จะได้ไปขึ้นไปพุ่นเด้อ <coughs> กำลังกินข้าวอยู่ทุกคน โอเคเราไปลุ้นนำกันเด้อเจ้ามาฮอดนี่แล้ว เชื่อบ่เสียดาอืมโอ้ยเขาเจ้าว่าได้ตัวฟันเด้อทุกคน เดี๋ยวไปบุญนำกันว่าใหญ่สันใดเนาะ
你行了，就录点啥都。
ท่านพี่ตาโอ้ตัวฟันเด้อได้อีกแล้วทุกคน โอ้ยคนใหญ่เลย โอ้สดดีสุดๆเลย
我写咱们不呀？那么哪里是这些呢？
ทีนี้ก็ได้อีกแล้วเด้อเนาะ
他干嘛我个什么是我在。
啊，我莫会加不，把么把么起码哦，
โอ้
แต่ตัวแม่
ตัวนี้ใหญ่เด้อ
ตัวแม่เด้อตัวแม่ใหญ่
不红了呢，不红了讲了。
เนาะ
โอเค
我点个别人，哎，这都不，这怎么？
这个没牙。
โอ้โอ้นี่ผมมันเตะได้ตัวฟันเด้อไอ้สองคนนี่เนาะ
ไก่ฟ้า
หัวก็ไม่มีละ
ได้ตัวงี้ตัวหนึ่งอีก กับกระรอกสองตัว
นี่ไก่ฟ้านี่ตัวฟ้า นี่ ตัวเงี้ย อาเสีย咱们不要
จะมัวบ่บ่ใช่บ่
นั่นแต่มัวเสีย咱 我会跟那不
มาจากคนนั้นนะ
那
他们娘
เนี่ยกูจะ
那
มากูจะเอาไม่ให้ก็ชิดง ส่งกูจะ
โอ้กลับมาคนเมอเลยก็ไปกินข้าวแห้งเนาะ
คุยที่คงอะ
这起码是当了。
就是按两了。
啊，你这样不带人呢？什么都不，这啥就是说，你看不嘛？哎呀，
你看嘛哦。
โอ้มีตัวโบกันเนี่ย
我没吃他有有小，
金牛个来嘛，快走。
我军，
那那个啊嘛，
我这个过来，
我这个嘛，
他们家的我这个啥？
他们家娘咯，对吧？不就你们我觉得你装不得吧？
啊，你
哦，怕叫这份快不了。为了起码个给他拿那来当喏，嗯，那我这个，我我讲拿来拿来我了，爸爸。
不要啦，我这个这个，
快点了。哎，这不错的咯，
这他家打了。我不给他的。
他咋的？都啊，这个你能做对对头，啊，这随便怎样弄？
哥，
哎这个
你别问了。
这没没得了，就快点快点一点。
特别我点了特别像你在那头
开心啊！这你们不去当可不远了。
这不就好。那咱发现呢？哎，这个。
哦，你看他这不说这意，
啊，
这不远，
你哎，
别拿来，这个说皮的呢，
这都帮都行多啊，给点多啊，你那把送来咋的？
这个这破都他拉开些。
哎，这个不对的，
啊，
嗯，这不
啊，个不对了，
这这不对嘛？
我个不对哦，不对嘛，去快不对了哈。
不不要的不不不不不去说这的说这，说这的不说这，不能去，这这这这个，你这样，
我就啊，这下那我这不跟样，
你这，
你就蛮话，啊，美女，
他们新加坡钱嘛，
โอ้สุดยอดหลายเด้อทุกคน
妈妈不在我那。
ปกติได้สัญญาต้องกลับไปเนาะเพราะว่าคันนี้มันนองค่อนข้างลื่นไหล
你说新加坡新加坡来不？
ก็เลยว่าเขาตัดให้ไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ค่อยกลับไปก็ได้เนาะทุกคน โอ้สุดยอดไปเลยเด้อเนื้อฟานเด้อตัวนี้ ก็จะมี
啊，就把我还有的话，
ตรงนี้แล้วก็ กระรอกก็มีคือกันเนาะ
啊，是这样เดี๋ยวก็ด้วย
นี่
โอ้ เรียบร้อย
อันนี้ แล้วก็สิครัวกินน้อยนึงเนาะ
还多少个เลย
ก็แล้ว
ส่วนจุดนี้เราสิไปกินเด้อเนาะ มันเป็นเครื่องในแล้วก็
你们几个呢？还来你谈的咯？你啊，你前你谈前一康了，你那好。
哎呀，
几个？还康的可长呢，你康的。
这二家嘛，可长还得得呢，没看见，得得。
你那个行了。嗯，还得得。
นี่ตัวนี้สุดละเด้อเนาะ
那那这点，
เดี๋ยวเราสิลองกินมันมาเป็นอะไร
跟大家，哎，我家里不能没有，
ประมาณนี้เด้อ บัว
不说，那那会你。
我吃的一点还是。
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อกินข้าวปลาลองลองกินเบิ่งแซ่บบ่แซ่บเอาแซ่บหลายสุดยอดพี่น้อง
นี่นะแม่เล่า
ให้แต่แม่บอกคุยเถอะ
อืมเอาต่อแกแล้ว
อยู่ได้สีเท่านี้ที่ตรงนี้
ทีนี้ตัวก็สมมติทีนี้ก็หัว
那那他们新年家伙就好苦。
โอ้หมกเกี้ยนเลย
อร่อยมาก
ๆเกลือเอ้ยคือตุ้ยตุ้ยซ่าเลย
คุยจังก็ทันสมัยเออตัว
นี่เดี๋ยวซุปตัวนี้เขาก็จะกินต่อเด้อเนาะ สุบๆไปเลยเด้อสำหรับมื้อนี้นะคืนนี้เนาะ
ชิวแมวหลับตัวไม่ชิว
แล้วมันเด็กผู้ยามตัว
โอ้手机和他妈的有点没姑娘了。
สิกินเส้นต้มเป็ดเด้อเนาะ
手机和。
มันเป็นยังไงเลยนะ
不会你，不会你啊，嗯，这个对。
哦，这个样子。
ตอนนี้เฮาเกียนจะนอนเด้อเนาะทุกคน โอ้กินคนไหลแล้ว กินสองสามรอบเด้อคืนนี้นะ <coughs> กันนอนกับประมาณนี้ทุกคนบ่มีอ่ะนะบ่ได้สร้างที่พักอาศัยเนาะเอาใบตัวนี้ห่ออยู่นี่แล้วก็จะนอนแบบนี้เลยถ้าหากว่ามีฝนมาก็ถือว่าบ่รอดแล้วเนาะแต่ถ้าบ่มีฝนก็สวัสดีไปนี่นอนกับประมาณนี้เด้อทุกคนชีวิตปลาของเราถ้าหากว่ามีฝนมาถือว่า <laughs> บ่รอดเลย
สบายแหละคืนนี้นะหลับสนิทเลยกินเหล้าเมาเลย
嗯，别洗洗，这东西啊。
Bu bu no tune la pa tuna o de pa na da fa o bi shi
โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเนาะโอ้
bi shi tong tu mo yi mo yu ya
ให้จูไอ้หนอกก่อนเด
哎呀，
Ada
้อเนาะ
tu tipo na o je
ส่วนแก้วจะเบอร์อยู่นี่ท่าหน่อยหนึ่งเนาะจะหน่อยค่อยเนาะ
ငါတို့
เพราะว่าตัวนี้
ငါတို့ဘော ဒီ ငါ တီဒီ ညာနေ နော်ငါပါအဖိုင်ဘလာဒီညာအဲ့လေ
จะได้ตั้งแห้งไว้เนาะทุกคน โอเค
ဒီ ညာအဲ့တော့အနာငါဘောကဘတိထောင်းလောအနာပွန်တနီအဲ့လောဗလာနိုယူပါနီမဟိကီအဲ
โอ้โหมาเต้าหมดจ้ะกันเอ็มเลยอาเจ้า。